สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนเพิ่มไลค์โพสต์ของ Facebook กันค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากเพิ่มยอดไลค์ยอดการถูกใจนะคะ อยากเปิดการมองเห็นของโพสต์ได้มากขึ้น ดูวิธีการนี้ตามมาได้เลยค่ะ คลิกลิงก์จากด้านล่างเข้ามากันได้เลยนะคะ เข้ามาสู่ด้านหน้าของเว็บไซต์ KMM-TH แล้วนะคะ ด้านบนสุดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะคะ สามารถเลือกดูก่อนได้นะคะ หรือกดสมัครสมาชิกได้ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้ก็ได้นะคะ กดเข้าไปด้านในได้เลย ใส่ชื่อผู้ใช้งาน อีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ หรือกดเชื่อมต่อผ่านอีเมลได้ง่ายๆตรงนี้ด้วยเช่นกันนะคะ กดย้อนกลับเพื่อเข้าสมัครเข้าใช้งานกันได้เลยค่ะ เข้าไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อด้านบนตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มและหลากหลายบริการให้เลือกกันเลย เลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ในส่วนแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้นะคะ เลือกเป็น Facebook นะคะ หมวดหมู่บริการตรงนี้ค่ะ เลือกถูกใจโพสต์นะคะ มีอยู่หลากหลายหมวดหมู่ด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะ ขอเลือกเป็นด้านบนสุดรวดเร็วสุดตอนนี้เลยค่ะ ในส่วนบริการด้านในมีอยู่หลากหลายบริการที่เป็นรวดเร็วนะคะ วันนี้ขอเลือกเป็นด้านบนสุดเช่นกันนะคะ 7149 ตัวนี้นะคะ 1,000 ไลค์ในราคา 25 บาทเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นคำอธิบายค่ะ ส่วนลิงก์นี้นะคะ จะเป็นลิงก์โพสต์นะคะ ใส่ลิงก์โพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลยนะคะ ขอใส่เป็นลิงก์นี้แล้วกันค่ะ ขอเลือกโพสต์สักครู่หนึ่งนะคะ ขอเลือกเป็นโพสต์นี้นะคะ กดเข้าไปที่เวลากันได้เลยค่ะ คัดลอกลิงก์และนำมาวางกันได้นะคะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยนะคะ งานยอมไม่ได้ขึ้นให้ ยอดเดิมเมื่อสักครู่หนึ่งอยู่ที่ 23 นะคะ ปริมาณตรงนี้สั่งซื้อขั้นต่ำ10 นะคะ ใส่กันไปสัก 100 นะคะ ในราคา 2 บาทค่ะ กดส่งกันไปเลยค่ะ ทางระบบนะคะเด้งมาได้รับการสั่งซื้อกันแล้วค่ะ ทางเราเองก็นั่งรอยอดขึ้นกันสักครู่หนึ่งนะคะ ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ หน้านี้จะเป็นหน้าประวัติการสั่งซื้อนะคะ ในทุกๆออเดอร์ก็จะอยู่หน้านี้สามารถมาตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้เลยค่ะ รอการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึง 5 ช่องทางด้วยกัน สามารถมา ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ ช่องทางไหนๆสะดวกก็สามารถเลือกช่องทางนั้นกันได้เลยค่ะ ตัวแรกเลยเป็นสแกน QR Code นะคะ สแกนได้ทุกธนาคารเลย อั่งเปา Wallet สร้างอั่งเปาแล้วนำมาลิงก์มาวางตัวนี้ยอดเงินเข้าทันทีเลยค่ะ ชีวิตตัวนี้นะคะ ก็มีอยู่หลากหลายบริการด้านในด้วยเช่นกันค่ะคริปโตนะคะ ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดโอนเงินต่างประเทศตัวนี้จะง่ายดายที่สุดเลยนะคะ และยังมี True Money Wallet ด้วยค่ะ ไปดู ตัวช่วยเหลือกันนะคะ ในหน้าตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ยอดไลค์เข้าช้าสักนิดนึง หรือยอดเงินเติมแล้วไม่เข้านะคะ สามารถนำเลขบริการมาวางตรงนี้ และสามารถนำรูปมาใส่ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ให้แอดมินตรวจสอบมาได้เลย หรือกดตรงนี้เพื่อผ่านไลน์กันได้เลย ตรงนี้รวดเร็วมากๆเลยค่ะ ไปดูแนะนำเพื่อนกันนะคะ ในหมวดแนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลย ทุกการเติมเงินนะคะ เราจะได้รับโบนัสถึง 5% ด้วยกัน บริการหน้านี้นะคะ ทุกๆบริการก็จะอยู่หน้านี้เลยค่ะ สามารถดูรายละเอียดและสร้างคำสั่งซื้อกันได้ที่หน้านี้เช่นกันนะคะ ตัวแถบการคืนเงินนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากรู้ยอดเงินที่คืนมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานะยกเลิกหรือยกเลิกบางส่วนนะคะ สามารถตรวจสอบได้ที่หน้านี้กันเลยค่ะ ในขณะนี้นะคะ ยอดไลค์โพสต์ได้เพิ่มขึ้นกันไปแล้วนะคะ เพิ่มขึ้นได้รวดเร็วมากๆเลย เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ KMF-GH ตัวนี้ค่ะ กดผ่านลิงก์เข้ามากันได้เลย การใช้งานง่าย ยอดขึ้นไวราคาก็ถูกมากๆเลยนะคะ ลองมาเลือกดูรายละเอียดหรือใช้งานกันได้ค่ะ